ไปสถานที่หรูๆคนเดียว ไปสถานที่แพงๆ คาเฟ่ต่างๆ นะคะ หรือร้าน luxury ร้านที่มันมี สถานที่สวยๆหรูๆ ทำไมต้องไป เพราะว่าบางคนไม่เคยสัมผัสสถานที่แบบนี้ คุณไม่เคยไป คุณไม่เคยไปคนเดียว คุณอาจจะแบบเคยพาเพื่อนไป หรือบางทีไม่เคยเข้าไป โรงแรมหรูๆหรือไปเพื่ออะไร ไปเพื่อไปชินกับบรรยากาศตรงนั้น ไปเสพความรวย คุณอาจจะไปกินกาแฟแก้วหนึ่ง คุณอาจจะเดินเตล็ดเตร่เอาไม่แน่คุณได้เจอมหาเศรษฐีเดิน เจอคนที่ เขามาจีบคุณไม่แน่ ไปสถานที่ที่คนรวยอยู่ อย่าไปกลัว บางคนว่าอยากได้สามีรวยค่ะ แต่ไม่เคย กล้าที่ไปอยู่ในสถานที่แบบนี้ คุณไปให้มันชิน แล้วไปคนเดียวไม่ต้องไปกับเพื่อนหลายคนลำไยไปคนเดียวเดินสวยๆ แต่งตัวสวยๆเดิน แต่งตัวให้มันแบบดูดีมีคลาสไม่ต้องสั้นมาก นะคะ แต่งตัวแบบ classy เข้าใจป่ะ classy นะคะ บางคนแต่งตัวสั้นเกินนู่นนี่นั่น อันนั้นก็แบบว่าอาจจะนึกว่ามาขายนะคะ นึกว่า ผู้ชายนึกว่ามาขาย นะคะ นั้นแต่งตัวให้มันดูแบบเรียบร้อยบุคลิกดี ไปสถานที่ คือมีลูกศิษย์ LADYMAY เนาะมา coaching แล้วก็ เมย์บอกเขาว่าลองไปสถานที่ที่คนรวยๆอยู่ หรือว่าไปคาเฟ่ที่ร้านสวยๆอะไรก็ตามไปคนเดียว ไม่ต้องไปมีเพื่อนไปหรอกไปคนเดียวมันผู้ชายเข้าหามากกว่านะไปคนเดียวผู้ชายเข้าหามากกว่า เพราะว่าคุณไม่ได้มีใครแล้วเขาก็แบบไม่ได้ถ้ามีเพื่อนไปเยอะบางทีมันแบบ วุ่นวายบางทีเขาแบบไม่กล้าเข้าหาอะไรเงี้ย แล้วพอเขาไปเขาบอกว่าหนูไปแล้วหนูรู้สึกว่าหนูแบบไม่ comfortable ไม่รู้สึก แบบเหมือนแบบ เหมือนมันไม่สบายใจเหมือนไม่ใช่ที่ของหนูอะไรเงี้ยก็คุณไม่ได้ชินกับความรวย คุณไม่ได้ชินกับบรรยากาศแบบนี้ แต่ผู้ชายรวยเขาชินกับบรรยากาศแบบนี้ จริงปะ ดังนั้นอยากได้ผู้ชายรวยไปสถานที่ที่คนรวยๆอยู่ ไปหาดูคนรวยอยู่ตรงไหน นะคะ อย่าง LADYMAY ก็ไปออกกำลังกายทุกวัน ไปฟิตเนสทุกวันตอนเช้า คนรวยออกกำลังกายฟิตเนสทุกวัน เราต้องการคนแบบไหนเราก็อยู่ตรงนั้นไปอยู่สถานที่นั้นเราชอบคนออกกำลังกายไปอยู่สถานที่นั้น เออ ดังนั้นไปอยู่ในสถานที่นั้นนะคะ ให้มันคุ้นชินกับบรรยากาศกับคอร์สมารยาโหดสัตว์รัสเซียอันดับหนึ่ง ที่ผู้ชายทั่วโลกคลั่งรัก เมย์จัดเซตให้นะคะสองคอร์สเลย มารยาโหดสัตว์รัสเซียเหมาะมาก เพราะเมย์สอนทั้งเรื่องบนเตียง และสอนทั้งจริตมารยาของสาวรัสเซีย เรื่องบนเตียง สาวรัสเซีย number one นะจ๊ะ